สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ระวี มาศฉมาดล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่
หมอระวีร้องผู้ตรวจชงยื่นศาลรัฐธรรมนูญปมบัตรเลือกตั้งสองใบขัดเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ หกสิบ ละเมิดสิทธิพรรคเล็กทำคะแนนเสียงตกน้ำผู้ชนะกินรวบ
วันนี้กับผมได้ไปยื่นเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ เนื่องในโอกาสวันที่ สิบสี่ เป็นวันวาเลนไทน์นะครับ คัดค้านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสี่ ที่เปลี่ยนระบบการเลือกตั้งเป็นสองใบนะครับการไปยื่นในครั้งนี้นะครับ ผมไปยื่นในฐานะที่เป็นสส และยื่นในฐานะเป็นตัวแทนพรรคพลังธรรมใหม่ ที่ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง ซึ่งบัญญัติไว้ว่าบุคคลย่อมเสมอกันทางกฎหมายนะครับ ผมขออนุญาตที่จะอธิบายให้ฟังนะครับมีอยู่สามประการที่สำคัญนะครับ ที่เราถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ ข้อแรกก็คือ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ กำหนดให้มีระบบจัดสรรปันส่วนผสม ทุกคะแนนมีความหมาย ทุกคะแนนไม่ตกน้ำ แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นสองใบครั้งนี้ ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของผมและสมาชิกพรรค เพราะเป็นระบบซึ่งผู้ชนะกินรวบ คะแนนผู้แพ้ตกน้ำหมด ประการที่สองนะครับ ที่เราถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพก็คือ ระบบรัฐธรรมนูญปี หกสิบ บัญญัติให้มีสสพึงมี ซึ่งเป็นระบบที่ยุติธรรมที่สุด เพราะว่าเมื่อเลือกตั้งมาแล้ว คะแนนรวมของทุกพรรคจะถูกนำมาคิดเป็นสัดส่วนกับคะแนนผู้ออกเสียงทั่วประเทศ เมื่อได้คะแนนออกมาก็จะกำหนดว่านี่คือจำนวนสสพึงมีของแต่ละพรรคตามคะแนนที่แต่แต่ละพรรคได้ ซึ่งสสพึงมีที่ออกมานี้จะเป็นสสรวมทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อ ดังนั้นระบบนี้ยุติธรรมที่สุด ปรากฏว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นสองใบในครั้งนี้ ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของผมและสมาชิกพรรคเพราะไม่มีความเท่าเทียม ไม่มีความยุติธรรมในการกำหนดสสพึงมี มีแต่การคำนวณสสบัญชีรายชื่อจากคะแนนพรรคเท่านั้น ระบบสองใบทำให้พรรคการเมืองใหญ่ที่ใช้ทุนมหาศาล ในการเลือกตั้ง จะได้จำนวนสส เกินสสพึงมีที่เขาควรจะได้ นี่เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมระหว่างพรรคใหญ่กับพรรคเล็ก ประการที่สามนะครับก็คือในระบบ จัดสรรปันส่วนผสมของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เดิม ทำให้ประชาชนกลุ่มต่างๆตัวเล็กตัวน้อยสามารถที่จะจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้น สามารถที่จะมีโอกาสส่งตัวแทนของเขา เข้าไปสะท้อนปัญหาในสภาได้ถ้าเขาสามารถหาคะแนนได้ประมาณ เจ็ดหมื่น คะแนน แต่ระบบสองใบ ต้องใช้คะแนนถึง สามแสนเจ็ดหมื่น คะแนน จึงจะสามารถได้สสเข้าไปเป็นตัวแทนสะท้อนปัญหาในสภาได้ ทำให้ ผมทำให้พรรคพลังธรรมใหม่และทำให้พรรคเล็กทุกพรรคถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพและความไม่เท่าเทียมในทางกฎหมาย นอกจากการถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพทั้งสามประการแล้วนะครับ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสี่ ที่เปลี่ยนเป็นระบบสองใบนี้ยังขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ ปี หกสิบ ในมาตราอื่นที่ยังเหลืออยู่ ประการแรกก็คือ ระบบสองใบเนี่ยนะฮะ ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบห้า ที่บัญญัติไว้ว่า ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขตมีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งได้คนละหนึ่งคะแนน แต่ระบบสองใบ เลือกได้สองใบ จึงเกิดความไม่เสมอกันทางกฎหมายตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง ประการที่สอง ระบบสองใบเนี่ยขัดแย้งกับ รัฐธรรมนูญมาตราสามที่บัญญัติไว้ว่ารัฐสภาต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ไปให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายและตามหลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศ ระบบสองใบขัดต่อหลักนิติธรรมและเป็นไปเพื่อประโยชน์ของพรรคใหญ่ กรณีจึงไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับอันนี้เป็นเหตุผลในข้อที่สองที่ขัด ต่อไปที่ขัดนะครับก็คือระบบสองใบขัดแย้งกับ รัฐธรรมนูญมาตราห้าวรรคหนึ่ง ที่ได้บัญญัติไว้ว่ากฎหมาย ใดๆที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัตินั้นเป็นอันต้องใช้บังคับไม่ได้ ดังนั้นระบบสองใบ เมื่อขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง และมาตราสาม เพราะฉะนั้นระบบสองใบจึงไม่สามารถจะใช้บังคับได้ตามรัฐธรรมนูญมาตราห้า วรรคหนึ่งครับ นี่คือเหตุผลที่ผมและสมาชิกพรรคต้องไปยื่น ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่า ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสี่ ที่เปลี่ยนเป็นสองใบนี้ ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ ผมใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งสาม ที่ระบุว่า บุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าการกระทำนั้นขัด หรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ แต่ในระเบียบการยื่นคำร้องผมไม่สามารถยื่นได้ด้วยตนเองไปยังศาลรัฐธรรมนูญโดยตรง จะต้องยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาในการส่งต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา ตามกฎหมายระบุว่าผู้ตรวจการต้องใช้เวลาพิจารณาภายใน หกสิบ วันครับ อาจจะพิจารณาภายใน สิบ วันก็ได้ สิบห้า วันก็ได้ แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน แนวทางที่หนึ่งนะครับ ถ้าผู้ตรวจการเห็นชอบ กับการร้องของผม ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะส่งคำร้องของเราไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัย อันนี้เป็นแนวทางที่หนึ่งนะครับ กับแนวทางที่สอง ถ้าผู้ตรวจการไม่เห็นชอบ ผู้ตรวจการก็จะแจ้งกลับมาที่ผม เมื่อผมได้รับหนังสือแจ้งจากผู้ตรวจการครับ วันรุ่งขึ้น ผมสามารถที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยตนเองได้ต่อไป ดังนั้นสรุปได้เลยครับ ว่า ในการยื่นครั้งนี้ยังไงก็แล้วแต่เรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่หนึ่งนะครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้รับเรื่องแล้ว แนวทางที่หนึ่งก็คือศาล รัฐธรรมนูญอาจจะวินิจฉัยว่าคำร้องนี้ไม่มีน้ำหนักเหตุผลพอ ก็ตกไป อันนี้เป็นแนวทางที่หนึ่ง ถ้าเป็นแนวทางที่หนึ่งก็แสดงว่า สงครามจบแล้วครับตอนนี้ผมเคย แถลงข่าวแล้วครับว่าสงครามไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ก็คือครั้งนี้ผมจะคิดว่าจะเป็นความพยายามครั้งสุดท้าย ของผมของกลุ่มพรรคเล็กของประชาชนทั่วประเทศที่ต้องการจะให้แก้ไขรัฐธรรมนูญสองใบกลับมาเป็นใบเดียว ถ้ายื่นครั้งนี้ แล้วตกไปก็ถือว่าจบแล้วครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยรับคำร้องของผม ผมก็จะเขียนคำร้องโดยละเอียด เพราะวันนี้ที่ผมยื่นผู้ตรวจการนี่ผมเขียนความยาวแค่สองหน้ากระดาษ เขียนคร่าวๆ เอาเฉพาะหลักการ นะครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัย ผมก็จะเขียนคำร้องอย่างละเอียด นะฮะ อาจจะยาวประมาณสิบกว่าหน้า ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัย ซึ่งการวินิจฉัยก็จะออกมาได้เป็นสองทางอีกครับ ทางที่หนึ่งก็คือ วินิจฉัยยกคำร้องของผม รับศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาแล้วรับวินิจฉัยแล้วแต่เห็นว่าคำร้องไม่มีเหตุผลพอก็ตกไปก็จบเหมือนกันครับ เราก็ใช้รัฐธรรมนูญสองใบไป กับอีกทางหนึ่งถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเห็นด้วยกับคำร้องของผม ของพรรคพลังธรรมใหม่ วินิจฉัยว่า มีเหตุผล ทำให้ ร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่แก้ไขมาตรา แปดสิบสาม แปดสิบหก เก้าสิบเอ็ด ตกไป ในคำร้องของผมก็จะร้องต่อว่าถ้าเกิดร่างนี้ตกไป ก็ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขฉบับที่หนึ่งปีหกสี่ นะครับที่ประกาศเป็นกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วตกไปด้วย นั่นก็คือประเทศจะกลับเข้าสู่ระบบการเลือกตั้งแบบใบเดียว กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ สภาก็มีสิทธิ์อยู่หลายทางนะครับ ทางที่หนึ่งอาจจะมีการปรึกษากันกับรัฐบาลกับฝ่ายค้านตั้งสสรมาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ หรือสภามาร่วมกันแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าเวลามีจำกัดแล้วนะครับ สภาร่วมกันแก้ไขกฎหมายลูก หมายความว่าใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบพรบเลือกตั้ง ของเดิมพรบพรรคการเมืองของเดิมแต่มันมีจุดอ่อนอยู่หลายข้อ สภาก็ร่วมกันแก้ไขกฎหมายลูก ใหม่นะครับ การแก้ไขกฎหมายลูกที่กำลังจะทำอยู่ที่กำลังทำอยู่ก็ตกไปด้วยครับ ต้องไปเริ่มต้นใหม่ต้องไปเสนอใหม่เพราะมันเป็นกรอบรัฐธรรมนูญ ใบเดียวแล้วครับ ถ้าคิดถึงผลประโยชน์ของพรรคเราเราอยากจะให้เป็นการเลือกตั้งสองใบ เพราะว่าแนวโน้มที่มีการคุยกันในการแก้ไขกฎหมายลูก พรรคการเมืองพรรคเล็ก ไม่ต้องส่งสสเขตทุกเขตครับ ส่งเพียงเขตเดียว ก็มีสิทธิ์จะหาคะแนนพรรค ซึ่งทำให้พรรคพลังธรรมใหม่ใช้งบประมาณน้อยลงมาก นะครับดังนั้นถ้าคิดถึงประโยชน์ของพรรคเราแล้ว พรรคพลังธรรมต้องการเป็นสองใบ เพราะว่าถ้ากลับมาเป็นใบเดียวนะครับ ถ้ากลับมาเป็นใบเดียว แล้วฉุกละหุกไม่สามารถแก้ไขกฎหมายลูกทันนะครับ ในการเลือกตั้ง ทุกพรรคการเมืองที่จะได้คะแนน จะต้องมีสส ลงทุกเขต ในสามร้อยห้าสิบเขตถ้าเขตใดที่เราไม่มีสสลงนะครับเราจะไม่ได้คะแนนเลยครับ แต่การที่เราจะมีสสลง เราต้องมีสมาชิกพรรคในเขตเขตนั้นเกินหนึ่งร้อยคน จะต้องมีการประชุมจัดตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำเขตนั้น ท่านลองคิดดูนะครับสามร้อยห้าสิบเขต เฉพาะสมาชิกพรรคเขตหนึ่งเกินหนึ่งร้อยคนต้องมีสมาชิกพรรคประมาณสี่ล้านคนเออ เอ่อสี่หมื่นคน ค่าสมัครสมาชิกก็สี่ล้านแล้วครับ แล้วค่าจัดประชุมจัดตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำเขต ก็หมดอีกหลายล้านนะครับนี่ยังไม่เลือกตั้งเลยครับแค่ให้มีสิทธิ์ในการลงสนามให้มีสิทธิ์ในการได้คะแนน จะเห็นว่ารัฐธรรมนูญแบบใบเดียว สำหรับพรรคพลังธรรมต้องหาค่าใช้จ่ายมหาศาล แต่ถามว่าทำไมเราถึงทำ สิ่งที่เราต้องการทำก็เพราะว่าเราไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของผมของพรรคการเมืองเรา แต่เราคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศครับเพราะอะไรฮะเพราะ แก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นสองใบสิ่งที่เราเห็นแน่นอนก็คือ แนวโน้มจะเกิด รัฐบาลเผด็จการรัฐสภาตามมาในอนาคต มันจะเกิด การที่มีแต่พรรคการเมืองใหญ่ๆที่มีเงินมหาศาล ทุ่มกันเป็นหลายพันล้านเป็นหมื่นล้านซึ่งทุกคนในประเทศก็คงจะยอมรับว่าสังคมไทยปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับที่ลงเลือกตั้งแล้วไม่มีเงินยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบล้านแล้วจะได้สสเขต ซึ่งเราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นในระบบสองใบ พลังธรรมจึงตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์ของชาติ เราจึงตัดสินใจยื่นเรื่องนี้เพื่อที่จะให้สามารถยับยั้ง รัฐธรรมนูญสองใบ ที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่อประเทศตามมาได้ครับ นี่คือประเด็นคำถามครับ